โอ้ วันนี้มาถ่ายทาวเวอร์เจ้า เป็นสีเขียวงามขนาด สีเขียว สีเขียว โอ้ รถใหญ่นะ จะไปบังนะ รถใหญ่ ถ้าวันนี้โจคดีได้สีเขียว บ่ใจ้เปลี่ยนสีทุกวันนะเจ้า
その他待ち伏せエリアに注意してください。
เกียวโตทาวเวอร์ หรือว่าหอคอย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต ข้างล่างจะเป็นโรงแรม ร้านค้า และห้องน้ำสาธารณะค่ะ นี่เพียงคร่าวๆ เนาะ ถ้าจะเอาจ๋นหมดก็ยาวเนาะ สีหลักเปิ้นสีขาวเจ้า งาม วันนี้สีเขียว เนาะ ไฟแดงพอดีเจ้า โจคดีขนาด ป้าป้าขับรถย่อยย่อยย่อย กั๋วมันติด <laughs> เปิ้นอยากหื้อติดไฟแดงตั๊ดนี้ จะหื้อป้าดาวได้ถ่ายมันเมินๆ นี่ก่ะเนาะ ก่อยเอารถเดินว่ะ งาม นี่แหละเจ้า หอคอยเจ้า จังหวัดเกียวโตนะเจ้า หอคอยมันจะเหมือนกั๋นเนาะ บ่ใจ้จังหวัดโตเกียวนะ โตเกียวหอคอยแหมอย่างนึ่ง ทาวเวอร์คนละอย่างเจ้า ป้าดาวอยู่จังหวัดเกียวโตเจ้า เมืองหลวงเก่าเนาะ เอามือกำมือถือเจ้า โอ้ย ปวดมือขนาดเลย โอ้ ป้าป้าจ๋าม <laughs> จะมาตะอีกอะ
見え見え見え。
เจ้า ก็ได้แสงไฟมันจะหมดแล้วเนาะ แหม 3 นาทีก็เถิงบ้านป้าดาวแล้วเจ้า แต่ถ้าเดินมาตี้ทาวเวอร์นี่ก็ประมาณ 20 นาที 25 นาทีเนาะ เวลาเดินน่ะเจ้ามันจ๊าเนาะ แต่ขับรถแป๊บเดียว พาขึ้นสะพานเจ้า พาขึ้นสะพาน ถนนไปบ้านป้าดาวมีหลายเส้นเจ้า
注意してください。
โอ้ พาขึ้นสะพานดีกว่าวันนี้ โอ้ ขี้เหร่แน่ แต่ก่อนนะ 5-6 ปี๋ก่อนนะ ป้าดาวเดินนะเจ้า ต๋อนนี้ยังบ่กลับบ้านอันนี้นี่นะ ต๋อนนี้เดินไหวแล้วเจ้า แข้งขาบ่อำนวยเนาะ ตรงนี้มันเป๋นเขตของอันสถานีรถไฟเจ้าเนี่ย เนี่ยรางรถไฟทั้งนั้นนะเจ้าเนี่ย ข้างๆ ขวามือป้าดาวนี่เจ้า นี่เจ้า รางรถไฟน่ะเนี่ย ก็สถานีรถไฟทั้งนั้นนะเจ้าแถวนี้ ลิฟต์แก้วเจ้า ลิฟต์แก้ว มันต้องมาเดินถ่ายแล้วนี่ นี่กะห้างที่ป้าดาวมาซื้อ มาแอวชมตุ๊กตาเจ้าห้างนี่แหละห้างลิบแก้วนี่แหละ ป้าดาวขอจบคลิปกันนะเจ้าเลี้ยวรถจะเข้าบ้านแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่ละเจ้าถึงบ้านป้าดาวด้วยเหรอ ถึงที่เก็บรถแล้วเนาะ นั่นเจ้าตึกขาวๆบนนั่นเจ้า ป้าดาวอยู่ชั้น 6กันเนาะ มาถึงที่จอดรถแล้วเดี๋ยวจอดรถหนึ่งนะเจ้าป้าดาวจะลงรถกันเนาะ เจ้าจอดรถเรียบร้อยละ ฮ่า อยู่บนนี่เนาะ อยู่ชั้น 6บนมันเจ้า <laughs> อยู่ชั้น 6ชั้น 6ชั้น 6ขอบคุณนะเจ้าสวัสดีค่ะ